สวัสดีค่ะ กะปี๋ ชาแนลเนาะค่ะ มื้อนี้ป้ากะปี๋กะสิพามาเบิ่งต้นองุ่นค่ะ นี่ต้นองุ่นของป้า กำลังทอดยอดแล้วเด้ค่ะ องุ่นป้า ทอดยอดแล้วค่ะ นี่เห็นบ่คะ ป้าเอาสแลมออกแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิได้เลื้อยไปของเพิ่นได้สะดวก ตอนมีสแลมอยู่มันก็บ่ค่อยสะดวกเท่าใดเนาะค่ะ ตอนนั้นเพิ่นก็ยังต้นเล็กอยู่ ป้าเอามาทางนี้ก็โดนแดดแบบแดดเต็มๆ ป้าก็ย้านเพิ่นตายเนาะ ถืกแดดหลายก็ย้านเพิ่นตาย ป้าก็เลยเอาสแลมมากางให้เพิ่น แต่ตอนนี้บ่ต้องใช้สแลมแล้วค่ะ เพิ่นใหญ่แล้วค่ะ เพิ่นทอดยอดออกมานะคะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นก็ทอดยอดออกมา นี่ค่ะ อึ๊บ นี่ นี่ค่ะ เพิ่นก็ทอดยอดออกมา เดี๋ยวจักหน่อย ได้เวลาเพิ่น เพิ่นเจริญเต็มที่ เพิ่นก็สิออกผลออกนั่นให้เฮาได้เก็บกินละค่ะ ป้าก็สิบ่ได้ซื้อองุ่นกินละค่ะ ก็สิมีองุ่นของเจ้าของกินเป็นของเจ้าของแหละเนาะจ้ะ ค่ะ นี่ ใบเพิ่นก็สิใหญ่เขียวงาม ปุ๋ยที่ป้าใช้เนาะค่ะ ป้าได้เอาน้ำซาวข้าวมารด รดแทบทุกมื้อ เฮากินข้าวป้าก็รด กินข้าวทุกมื้อ เฮาก็รดทุกมื้อ แต่ว่าก็มีอยู่บางช่วงที่ฝนตกติดต่อกัน 4 มื้อนี่ ป้าก็บ่ค่อยได้มาหดมานั่นเพราะปานใด แล้วก็ปุ๋ยป้าก็ น้ำซาวข้าวป้าก็บ่ได้เอามาใส่ เพราะว่าข้าวอะหุงหลาย กินบ่หมด ต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เอามาอุ่นกินค่ะ ก็เลยต้องเบรกเอาไว้ 3-4 มื้อ เบรกเอาไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เป็นไดค่ะ ต้นองุ่นของป้า งามบ่ค่ะ อุ้ย ป้าก็ว่างามคักงามแน่เด้ นี่ นี่ ถืกใจป้าหลาย ยังว่าค่ะ ถืกใจป้าหลายค่ะ ค่ะ แล้วนี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ป้ามีสองต้นเด้ค่ะ ป้ามีสองต้นค่ะ ปลูกไว้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะค่ะ ปลูกไว้ซ้ายขวา ให้เพิ่นขึ้น นี่ ต้นนี้รู้สึกว่าสิใหญ่กว่าต้นเมื่อตะกี้เนาะค่ะ นี่ใบเพิ่น เพิ่นมียอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มียอดหกยอดค่ะ ยอดหกยอด พี้ค่ะ โอ้ นี่ ป้าก็ได้ให้เพิ่นขึ้น เพิ่นพัน เพิ่นเลื้อยไปของเพิ่นเนาะค่ะ ที่แรกมีสแลมติดอยู่ข้างเทิง เพิ่นขึ้นมา มาเจอสแลมก็อาจสิเฮ็ดให้ยอดเพิ่นแบบบ่งามค่ะ ให้ยอดบ่งาม ให้ยอดเพิ่นแบบช้ำ ป้าก็เลยเอาสแลมออกค่ะ เอาสแลมออกให้เพิ่นได้ไปของเพิ่นแบบเรื่อยๆ นั่นค่ะ นี่ เป็นไดค่ะ สวยงามบ่คะ องุ่นของป้า ป้าก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเด้อค่ะ ก็มีแต่ปุ๋ยน้ำซาวข้าวล่ะค่ะ ปุ๋ยน้ำซาวข้าว แล้วก็นี่ นี่ก็สิแม่นอันเต่า โตเต่าทองตั๊วค่ะ มากินเนี่ย เต่าทอง ป้าก็จับมือทิ้งหลายเทื่อแล้ว เอาไป เต่าทองนะ เอาเพิ่นไปส่งไว้ไกลๆ เพิ่นก็มีปีกเนาะ เพิ่นก็หนีกลับคืนมาอีกคือเก่าล่ะ แต่ก็เฮาก็ดูแลเอา ให้ความใส่ใจ แต่สองสามมื้อมานี่ฝนตก ป้าก็บ่ได้ใส่ใจพอปานใด ติดธุระนั่นติดธุระนี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือองุ่นของป้าเนาะ งามหลายค่ะ ป้าว่าป้าก็สิบ่ได้ซื้อองุ่นกินงานนี้ล่ะค่ะ ก็สิกินบ่ทัน ป้าก็สิได้เอาไปขายเด้อ อย่าลืมมาอุดหนุนองุ่นของป้าเด้อจ้า มาอุดหนุนองุ่นของป้ากะปีแหน่ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ